สูตรลัดเคมีมปลายนะครับสำหรับทุกการสอบนะครับ มี best seller ด้วยนะนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ปกบางๆเลยครับ บางๆเลยครับ บางๆนะครับ นี่นี่เป็นซีรีส์ของเขานะครับ เดี๋ยวผมใส่พิกัดให้นะ มาดูข้างใน อ่ะ อันนี้ปีกปก สีสีนะครับ สีสี โอ้โห เล่มนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเลยอ่ะ ทุกคนลองดูสารบัญเลย สวยนะครับ แล้วข้างในก็เป็นแบบ short note นะครับ เป็นโน้ตแบบนี้นะครับ สีสันสดใสนะครับ โอ้โห แล้วก็ทำดีนะ เขาทำดีเลยอะ น้องๆน่าจะชอบนะครับ โอเค น้องๆน่าจะชอบ อุ้ยการ์ตูนน่ารักเลยอะทุกคน การ์ตูนน่ารัก ผมใส่พิกัดให้นะ จัดไปครับ